ในที่สุดก็มาสหรัฐอนุมัติส่งมอบ F-16 จำนวน 14 ลำให้ไทย พร้อมแถมsaab-340 ก้าวกระโดดทางอากาศของกองทัพไทย บทนำ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทย ในช่วงเวลาที่ความตึงเครียด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทวีความรุนแรงขึ้นไทย กลับเดินหน้าเสริมศักยภาพทางอากาศอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีข่าวใหญ่ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการทหารและนักวิเคราะห์ทั้งในและต่างประเทศ เมื่อรัฐบาลสหรัฐได้อนุมัติการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon ให้แก่ประเทศไทยจำนวน 14 ลำ พร้อมโบนัสพิเศษคือเครื่องบินตรวจการและควบคุมทางอากาศsaab-340 จากสวีเดนอีก 2 ลำ ซึ่งนับว่าเป็นการเสริมความพร้อมรบในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน F-16 Fighting Falcon ขุมพลังหลักแห่งยุคสมัยใหม่ F-16 Fighting Falcon ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกด้วยความสามารถในการโจมตี ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินอย่างแม่นยำโดดเด่น ด้วยความเร็วเหนือเสียงความคล่องตัวสูง และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถอัปเกรดได้อย่างต่อเนื่องเครื่องบิน F-16 ที่ไทย จะได้รับในล็อตนี้คาดว่าจะเป็นรุ่นบล็อก 50 52 หรืออัปเกรดใกล้เคียง ซึ่งจะมีขีดความสามารถในการใช้งานอาวุธนำวิถีขั้นสูงเช่น 120 AMRAAM AGM 65 Maverick และ JDAM ซึ่งช่วยให้ไทยสามารถป้องกันน่านฟ้าและตอบโต้ภัยคุกคามในระดับภูมิภาคได้ พ่ออย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำไมสหรัฐจึงยินดีส่งมอบ F-16 ให้ไทย หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงเบื้องหลังของดีลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่สหรัฐมีท่าทีแข็งกร้าวต่อหลายประเทศในเอเชียแปซิฟิกคำตอบอาจอยู่ที่ความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงระหว่างไทยกับสหรัฐ ซึ่งดำรงอยู่มายาวนาน และเป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต Major Non-NATO Ally ของสหรัฐมาแล้ว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 การส่งมอบ F-16 จำนวนมากในครั้งนี้ จึงอาจสะท้อนถึงการส่งเสริมพันธมิตร ในภูมิภาค และเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างไทย และสหรัฐ ในกรณีที่สถานการณ์ในทะเลจีนใต้หรือช่องแคบไต้หวันลุกลาม saab-340 ตาอัจฉริยะแห่งท้องฟ้า อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจคือการที่ไทยได้รับเครื่องบินsaab-340 เพิ่มอีก 2 ลำ ซึ่งเป็นเครื่องบินตรวจการและควบคุมทางอากาศ AEWC จากสวีเดนถือเป็นอาวุธที่ไม่มีเสียงปืนแต่มีพลังทำลายล้างทางยุทธศาสตร์อย่างมหาศาลsaab-340 ที่ไทยมีอยู่เดิมนั้นได้ถูกติดตั้งระบบเรดาร์ ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินได้ไกลถึง 450 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่น่านฟ้าได้เกือบทั้งประเทศ และยังสามารถส่งข้อมูลไปยังเครื่องบินขับไล่ได้แบบเรียลไทม์ทำให้ไทยสามารถสร้างเครือข่ายการควบคุมทางอากาศแบบ Network CENTRIC Warfare ได้สมบูรณะ แบบยิ่งขึ้น ความเชื่อมโยงระหว่าง F-16 และ saab-340 การที่ไทยได้รับเครื่องบินทั้งสองประเภทพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกันทำให้เกิดข้อสังเกตว่ากองทัพอากาศไทย อาจกำลังวางยุทธศาสตร์ ในการผสมผสานระหว่าง พลังโจมตี และการควบคุมทางอากาศsaab-340 จะทำหน้าที่เป็นดวงตาทางอากาศที่สามารถมองเห็นศัตรูก่อนใครส่งข้อมูลให้ F-16 สามารถเข้าสกัดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัว ซึ่งรูปแบบนี้คล้ายกับระบบที่ประเทศมหาอำนาจใช้ในการรบสมัยใหม่ เช่นการทำงานร่วมกันระหว่าง E-3 Sentry AWACS และ F-22 ของสหรัฐ ไทยกำลังวางหมากสำหรับอนาคตหรือไม่ เมื่อพิจารณาในภาพกว้างดีนี้อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ ระยะยาวของไทย ในการยกระดับกองทัพอากาศสู่มาตรฐานใหม่ภายใต้กรอบงบประมาณที่จำกัด แต่เน้นการจัดหาอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถทำงานร่วมกันเป็นเครือข่าย นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่าไทย อาจใช้โอกาสนี้ในการศึกษาเทคโนโลยี F-16 และ saab-340 เพื่อนำไปพัฒนาโครงการเครื่องบินรบในประเทศในอนาคต เช่นโครงการ GARUDAX ที่มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ การเปลี่ยนสมดุลกำลังทางอากาศในอาเซียน ในระดับภูมิภาคการที่ไทยได้รับ F-16 ถึง 14 ลำ จะส่งผลกระทบต่อสมดุลทางอากาศในอาเซียนอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าหลายประเทศ ในภูมิภาคกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายกองทัพเช่นมาเลเซียที่กำลังจัดหา FA 50 จากเกาหลีใต้เวียดนามที่มีซู 27 ซู 30 จากรัสเซียหรืออินโดนีเซียที่สั่งซื้อ Dassault Rafale จากฝรั่งเศส หากไทยสามารถนำเครื่องบินทั้งหมดเข้าสู่ประจำการได้อย่างรวดเร็วและบูรณาการเข้ากับระบบสั่งการอัตโนมัติ จะทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอำนาจการรบทางอากาศชั้นแนวหน้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข้อสงสัยและคำถามจากสาธารณะแม้จะมีความน่าตื่นเต้นและชื่นชม จากหลายฝ่ายแต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์จากสังคมถึงความเหมาะสมของดีลนี้เช่น ไทยมีงบประมาณเพียงพอสำหรับดูแลและซ่อมบำรุงเครื่องบินทั้งสองชนิด หรือไม่มีการถ่ายโอนเทคโนโลยีหรือฝึกอบรมบุคลากร หรือไม่ดีลนี้มีเงื่อนไขทางการเมือง หรือพันธสัญญากับต่างประเทศหรือไม่ คำถามเหล่านี้